อ่าโอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมมาพบกับผม MAIL SHOP นะครับก็ส่วนคลิปนี้ก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เบื้องต้นหรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ test ก็ได้นะครับผมเนาะก็ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับผมโปรแกรมเนี้ยก็ผมจะยกตัวอย่างมาสามโปรแกรมแล้วกันเนาะเพื่อทำให้เราแบบว่าเข้าใจง่ายแล้วว่าเป็น basic ที่สุดเลยนะครับผมในการทำงานของมันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมให้เราติดตั้งตัวเจ้า XAMPP ขึ้นมาก่อนนะครับผม ก็ติดตั้งเป็นของตัว Windows ไปนะครับผมเนาะใครใช้ Windows ก็ติดตั้ง Windows ไปใครใช้ Mac ก็ติดตั้ง Mac ไปนะครับผม อันนี้ก็จะรอโหลดอยู่ฝั่งนี้เนาะ ปกติถ้าเกิดกดคลิกดาวน์โหลดคือมันดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมทีนี้ผมจะเลือกกดเปิดเลยนะครับผมผมจะไม่กดบันทึกเป็นนะครับหรือว่าบันทึกไว้นั่นแหละแต่ว่าอันนี้ก็กดเปิดเพื่อการติดตั้งเลยนะครับผม ส่วนโปรแกรมต่างๆอะไรพวกนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปละกันนะครับผมเนาะเพื่อให้เราเข้า เพื่อให้เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้เลยนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องเข้าผ่าน Discord ผมหรือว่าไม่ต้องทักถามผมก็ได้เนาะอันนี้สามารถกดติดตั้งได้เลยทำตามได้เลยนะครับผม ในการติดตั้ง XAMPP เนี่ยก็จะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผมเนาะ ขั้นตอนนี้ก็โปรดใจเย็นสักนิดหนึ่งนะครับผมในการติดตั้งของ XAMPP นะครับผม เราก็กดตกลงไปเนาะแล้วกด next ไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็กด next ไปนะครับผม กด next ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเมื่อ เรากำลังทำการติดตั้งของเจ้าตัว XAMPP อยู่เนี่ยเราสามารถไปติดตั้งโปรแกรมอื่นรอก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่า XAMPP เนี่ยใช้เวลาก็พอสมควรเลยนะครับผมเนาะ แล้วแต่คอมพิวเตอร์ของ คนคนนั้นด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งของเจ้าตัว เอส คิว แอล ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จำเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม ก็กดติ๊กตรงนี้เนาะ install สามสิบสองทับหกสิบสี่ บิตนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ กดเปิดเหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็รอมันโหลดไปเนาะ XAMPP ผมก็ปิดกากบาทไปก่อนนะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็กดใช่ไปเลยนะ ถ้าเกิดใครขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกอันบนนะครับ แล้วกด next ไปเนาะ แล้วกด next ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็กด next ไปได้เลยนะครับ ติ๊กตัวที่ว่ามันมีพวก เว็บ อะไรพวกเนี้ย ติ๊กออกไปก่อนเนาะ ใช้อยู่แค่สองตัวบนเท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นเวลาเราติดตั้งไป มันจะเด้งเข้าไปหาในหน้าเว็บนะครับผม ผมกด next ไปเลยนะครับ next ไปเนาะ โอเค ทีนี้ก็กด finish ได้เลยนะครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ทีนี้เรายังเข้าไปอยู่ในตัวข้างในไม่ได้เนาะ ปกติตรงนี้มันจะไม่มีนะครับผม ซึ่งผมเคยติดตั้งไปแล้ว มันเลยขึ้นมาให้ จะ delete ไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็ขอปิดโปรแกรมตรงนี้ไปก่อนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาติดตั้งของเจ้าตัว Notepad Plus นะครับผมเนาะ อันนี้จะเอาไว้แก้พวกโค้ดต่างๆ แก้สคริปต์ต่างๆนะครับผมเนาะ ในการทำงานของมันนะครับ อันนี้ก็กดอันแรกไปได้เลยนะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเนาะ แล้วเราก็ทำการกดเปิดเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือกดติดตั้งไปเลยนะครับ ตัว Notepad เนี่ย Notepad Plus เนี่ยคือคือจะติดตั้งง่ายมากนะครับผม แล้วมีเวอร์ชันของอ่าของภาษาไทยด้วยนะครับผมเนาะ เพื่อให้เราเข้าใจได้ยิ่งขึ้นเนาะในการทำงานของมัน กดโอเคไปได้เลยนะครับผม อ่ะไออันเมื่อกี้คือที่ว่ามันคือภาษาไทยอ่ะ ปกติของคนอื่นอาจจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้ก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมเนาะ อันนี้ผมมือไวไปนิดนึงนะครับผม แล้วกดต่อไปได้เลยนะครับผม กดตกลงนะครับผม อันนี้ก็เลือกเอาไว้ว่าเราจะติดตั้งไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับผม ผมก็กดต่อไปต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะ อันนี้เราจะเอาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปหรือไม่ ผมไม่ใช้นะครับผม ถ้าเกิดใครใช้ก็กดติ๊กไปได้เลยนะ ก็กดติดตั้งไปนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็รันขึ้นมานะครับ ส่วนของตัว Notepad เนี่ย บางคนอ่ะ ถ้าเกิดเบื้องต้นนะ มันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับผม ให้เรามาที่ตั้งค่าหรือ setting ตรงนี้นะครับผม แล้วมาที่ตั้งค่ารูปแบบเนาะ อันนี้มันจะสามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างมากเลย ปกติมันจะขึ้นคำว่าของค่า default ตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมเคยติดตั้งไปแล้ว มันก็เปลี่ยนให้ตามค่าที่ว่ามันตั้งไว้นะครับผม อันนี้ผมมาเลือกสีเนาะ ผมเอาเป็นสีดำนะครับผมเนาะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ใช้ได้เนาะ สีดำเหมือนกัน แต่ว่าผมใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไหนว่า อ่าอันนี้นะครับผม อันที่สองนะครับผมที่ผมใช้เนาะแล้วกดบันทึกไปนะครับ ส่วนเรื่องภาษาเนี่ยเราสามารถมาตั้งได้เนาะ นี่นะมันจะมีภาษาให้เราตั้ง C ก็เป็นพวกภาษา C เลยพวกนี้นะครับผมเนาะ ส่วน H ก็จะเป็น เอช ที เอ็ม แอล อะไรพวกนี้นะครับผมก็ลองมาเปลี่ยนกันได้เนาะใครถนัดภาษาอะไรหรือว่าใครเขียนภาษาอะไรอยู่ก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ P ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นของ Python นะครับผมหรือว่า พี เอช พี อะไรพวกนี้เนาะ โอเคส่วนเรื่องภาษาผมก็คงไม่ต้องเจาะลึกมากมายเนาะเพราะว่าคงใช้ของค่า default กันอยู่ละ อันนี้ก็เดี๋ยวขอปิดกากบาทให้หมดก่อนเลยเนาะอันนี้เคยติดตั้งไปละ โอเคนะครับผมช่วงระหว่างเวลาอ่าเอาเอาเวลารอเนาะก็คือเรามาโหลดของตัวสคริปต์ เปิดเซิร์ฟของเราก่อนนะครับผมเนาะเป็น base test นะครับผมตัวนี้เอาไว้สำหรับคนที่จะทำ อ่า เซิร์ฟเวอร์ test อย่างเช่นลองแฟชั่นทดลอง map นะครับผมก็แนะนำสคริปต์นี้ไปเลยนะครับผมส่วนถ้าเกิดใครต้องการจะเปิดเซิร์ฟหลักก็เปิดแนวนี้เหมือนกันนะครับผมขั้นตอนคล้ายๆกันทุกอย่างนะครับผม แล้วแต่ base server ตัวนั้นด้วยนะบางทีเขามีอ่ะเหมือนว่าตัว run bat อะ run bat จะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ว่าจะให้อ่านเฉพาะของไฟล์โฟลเดอร์ของอ่าของ desktop หรือว่าของโฟลเดอร์ของ drive C หรือว่าของ drive D นะครับผมเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวทำการ โหลดสคริปต์ก่อนละกันเนาะ อันนี้ผมเอาไว้ในเว็บนะครับ อันนี้ก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องโปรแกรมอ่ะก็สามารถเข้ามาอ่าดาวน์โหลดอยู่ในนี้ได้เหมือนกันนะครับผมนะมีโปรแกรม ที ดี เอส Max แล้วก็อ่า อ่า Bandicam นะครับผมเนาะ ก็คือตัวเนี้ยที่ว่าผมใช้ในการอัดคลิปอยู่นะครับผมเนาะ ส่วนใครจะต่อคลิปก็ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันเนาะ อ่าเรามาโหลดสคริปต์ของเราก่อนนะครับผมมาที่สคริปต์ฟรีนะครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผม อันนี้ก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยเนาะ นี้ผมเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันเนาะ อันนี้ผมเคยดาวน์โหลดไปแล้วเนาะก็กดใช้ไปได้เลยเนาะถ้าเกิดใครไม่ใครไม่เคยดาวน์โหลด อันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขมันก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะมายุ่งกับเรื่องของ XAMPP นะครับผม ผมอยู่ไหนเอ่ยนี่นะผม Mail Shop New นะครับผมตัวนี้ ให้เราทำการแตกไฟล์ไปได้เลยนะครับผม อันนี้ผมก็กด yes ไปเนาะ มันน่าจะทับกับของเก่าผมแหละเนาะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะขอทำการลบก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันไปทับกับของเก่าแล้วเวลาแตกไฟล์ไปมีงานเก่าๆอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ผมจะเคลียร์เนาะ อันนี้ก็ delete ไปเลยนะครับผม ไปโฟลเดอร์มันก็จะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวของ XAMPP ก็ใกล้จะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม โอเคทีนี้เดี๋ยวผมมาแตกตั้งอ่ามาแตกไฟล์ของเจ้าตัวของตัวของ อ่าโฟลเดอร์สคริปต์ก่อนนะครับผมเนาะ นี่นะผม ส่วนสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูเป็นแบบว่าอ่าเป็นกระเป๋าแบบเมนูนะครับผมเนาะเพื่อเป็นการ test ซะส่วนใหญ่นะครับผมเพื่อไม่ให้ดึงในพื้นที่ในการดึงรูปดึงอะไรพวกนี้ก็คือจะใช้เป็นเมนูนะครับผม ถ้าเกิดใครจะ test map ก็สามารถ test ได้เลยนะครับผม นี้เข้ามาที่ในโฟลเดอร์สคริปต์นะครับผม หาคำว่า server dot cfg ตรงนี้นะครับผมกดคลิกขวานะครับผมมาที่ตัว Notepad Plus ที่ว่าเราติดตั้งไปเนาะ ใครใช้ Visual Studio Code ก็สามารถกดแก้ไขได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาแก้ไขเรื่องของเจ้าตัว License Key กับ Steam Web เอ พี ไอ นะครับผมสองตัวนี้ นะครับผม ผมก็จะให้ไปเหมือนเหมือนกันเนาะ สำหรับเว็บ Steam แล้วก็ตัว License Key นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่ในส่วนของ Key ก่อนแล้วกันเนาะ License Key นะผมกดวางไป แล้วก็ เว็บ Steam นะผม โอเค กดเซฟไปนะครับผม แล้วก็ทีนี้ให้เรามาติดตั้งของเจ้าตัวของ เอส คิว แอล นะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว รอเจ้าตัวของ XAMPP โหลดเสร็จก่อนเนาะ หรือว่าติดตั้งเสร็จก่อน ก่อนที่เราจะไปติด อ่า ก็คือเหมือนว่าเราจะไปลงตัวของ เอส คิว แอล นะครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ กด finish ไปได้เลยนะครับผม นี่ก็รอสักครู่เนาะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับผม ก็คือถ้าเกิดใครเปิดใน Windows ของตัวเองนะครับผม เปิดแค่ของตัว MySQL พอ ตัว Apache ไม่ต้องไปเปิดนะครับผมเนาะ ตัว Apache เนี่ยเหมาะสำหรับของตัวที่ว่าเปิดอยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับผม แล้วก็คนทำเว็บนะ อันนี้ก็เปิดแค่ MySQL พอนะครับผม แล้วก็กดกากบาทปิดไปได้เลย แล้วก็ทีนี้ก็มาเปิดของเจ้าตัวนี้นะครับผมเนาะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็กด new ไปนะครับผม แล้วก็กด open ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้มาที่ query นะครับผมตัวนี้นะ กดดับเบิลคลิกเพื่อเคลียร์ไปก่อนเนาะ เรากดที่ไม่ใช่นะครับผม แล้วก็ทีนี้มาที่ของตัว folder script นะครับผม มาที่ เอส คิว แอล ตัวนี้นะครับ กดลากมันเข้ามาใส่ในตัวของโซนของอ่าตัว query นะ แล้วก็ทีนี้ก็กดตรงนี้นะครับผม run ไปนะครับผม อันนี้ก็จะรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้ก็กดคลิกขวา แล้วก็มาที่อ่า refresh ตรงนี้นะครับผมเนาะ มันจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับผม Essential Mode นะครับผมตัวนี้นะ อันนี้ก็ขอกดไม่ใช่ไปก่อนนะครับผม กดเคลียร์ไป ทีนี้ก็จะมี user ที่ว่าผมได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับผม นี่เนาะ เมื่อลง เอส คิว แอล เสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาที่ตรงตัวของสคริปต์หน้าด้านสคริปต์เลยเนาะ มันจะมีคำว่า a start server cmd อยู่นะครับผม กดดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ ทีนี้หน้าต่างของ ซี เอ็ม ดี มันจะขึ้นมาให้นะครับผม ทีนี้ก็จะรออ่ามารัน ซี เอ็ม ดี สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้ให้เราทำการเปิดของ FiveM ขึ้นมา มอ FiveM ไว้อยู่ในส่วนของ ได ดี เนาะ แล้วก็เกม แล้วก็ FiveM นะครับผม แล้วก็ FiveM dot exe นะครับผม อันนี้ก็เข้า FiveM ปกติได้เลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดรันแบบนี้ก็คือผ่านนะครับผมเนาะ ไม่มี error อะไรทั้งนั้นนะ อันนี้คือสีแดงคือสี เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมรอ FiveM เข้ามาก่อนเนาะ FiveM ของผมก็จะเปิดชาร์จนิดนึงนะครับผม เพิ่งเปิดเลยนะครับผม วันนี้ก็เปิดคอมมาแล้วก็เพิ่งเปิด FiveM ขึ้นมานะครับ ผมรู้สึกใจร้อนจังเลย เดี๋ยวขอดับเบิลคลิกรอบนึงแล้วกัน อันนี้ก็อย่าลืมมาแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เรื่องของเว็บ Steam Key เอ พี ไอ พวกนี้ก็อย่าลืมมาแก้ไขเนาะ ส่วนอันเนี้ย อ่า อ่า ตัว เอส วี underscore hostname เนี่ย ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นชื่อของตัวประเทศของเรา หรือว่าตัวของเซิร์ฟของเรานั่นแหละ อันนี้ก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้เลยเนาะคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายนะครับผมก็แค่สอนเปิดเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ test นะครับผม แล้วก็สอนเปิดเซิร์ฟเวอร์เบื้องต้นนะครับผมเนาะว่ามันมีอะไรบ้างใช้โปรแกรมอะไรบ้างนะครับ ส่วนตรงเนี้ย อ่า จะมีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็คืออันเนี้ยเห็นไหมมันจะมี identify นะครับผม identify steam ตัวเนี้ยก็คือจะเป็น ไอ ดี Steam ของเราสำหรับเซตของแอดมินสำหรับคนที่จะรี restart script ผ่าน เอฟ แปด นะครับผมเนาะก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับ ให้เราเอาตัวเนี้ยที่ว่ามันอยู่ในของตัว อ่าตัว เอ็กซ์ เอ็ม แอล ของเราที่มันมีคำว่า user มาที่ตรงนี้นะครับผม ให้เราสามารถ copy แล้วก็เอามาต่อจาก dot นะครับผมเนาะ identify dot steam ตรงนี้นะ ก็คือเอามาวางตรงนี้นะครับ กดวางไปได้เลยนะครับผม อันนี้ก็สามารถทำให้เรา restart ผ่านสคริปต์อ่าก็คือ restart script ผ่าน เอฟ แปด ได้แล้วนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เมื่อกี้ FiveM ผมขึ้นมาละเหมือนว่า FiveM จะมีการอัปเดตนะเมื่อคืนนะครับผมก็ผมอัปเดตผ่านของเจ้าตัวโน้ตบุ๊กไป แต่ว่าของตัวใน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ผมไม่ได้อัปเดตนะครับ นี่ก็จะรอสักครู่หนึ่งนะครับผม ส่วนเรื่องการ support นะครับผมใครที่อยากให้อ่าใครที่อยากให้ผม support หรือว่าสงสัยอะไร กรุณากดติดตามก่อนนะครับผมเนาะรบกวนกดติดตามสักนิดนึงกดติดตามช่อง YouTube ผม MAIL SHOP แล้วก็แคปรูปแล้วก็ ส่งไปผ่าน Discord ส่วนตัวผมได้เลยนะครับผมบอกว่าติดตามแล้วนะครับผมแล้วก็สงสัยตรงไหนสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์สคริปต์นะครับผมเนาะ เอ๊ะทำไมของผมไม่ขึ้นมา ผมขอปิด FiveM ที่ว่ามันเปิดเยอะๆไปก่อนเนาะเปิดหลายไฟล์มากเลย มันเปิดซ้ำกันอยู่นะผมมันก็เลยอ่าไม่ได้ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวก็เปิด FiveM อีกรอบหนึ่งนะครับผม FiveM ของผมขึ้นช้ามากเลยนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับผม เป็นอะไรที่รู้สึกว่าใจหายมากนะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็ทีนี้กดกากบาทไปได้เลยเนาะ เสียงอาจจะดังนะครับผม เสียงของตัวเพลงของ FiveM เนาะ แล้วก็มาที่อ่า connect to desktop นะผมตัวนี้นะ ก็คือจะเข้าผ่านของตัวอ่าวงแลนนะครับผมเนาะ อันนี้ก็คือมีคนเอาคีย์ของผมไปใช้เนาะ มันจะขึ้นคำว่า โฟร์ King อยู่เนาะ อันนี้ใครที่เอาคีย์ของผมใช้ก็รบกวน ใช้คีย์ master ของตัวเองนะครับผม ไม่งั้นมันจะทับกัน แล้วก็ค้นหาชื่อเซิร์ฟเวอร์ลำบากมากนะครับผมสำหรับคนที่ใช้อ่า license key ตัวเดียวกันนะครับผมเนาะ อันนี้มีคนใช้ license key ของผมเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นคีย์ master เป็นคีย์ฟรีนะครับผมก็คือใช้เครื่องไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดรันผ่านของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ทับกันนะครับผมก็คือเหมือนเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้ได้แล้วก็อีกเซิร์ฟเวอร์นึงก็เข้าไม่ได้อะไรแบบเนี้ย อันนี้ผมก็จะไม่ได้เข้าไปสู่ของหน้าสร้างตัวละครนะครับผมเพราะว่าผมได้ทำการสร้างตัวละครเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าไป หน้าสร้างตัวละครแล้วมันมีปัญหาหรือว่ามันมีการบั๊กนะครับผมให้กด restart อีกรอบนึงก่อนเนาะ อันนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม เบสตัวนี้จะเป็นอ่า อี เอส Extended เวอร์ชันหนึ่งอ่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมตัวนี้นะ ถ้าเกิดในคลิปอะกระตุกต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าผมอัดคลิปโดยใช้ frame rate สูงนะครับผมแล้วก็ run เซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในการคลิปกระตุกเนาะ อันนี้ก็ เรามาดูบ้างว่าในฟังก์ชันของสคริปต์เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีเรื่องของกระเป๋า เอฟ สอง ที่ว่าเป็นเมนูนะครับผมก็คือเป็นแบบนี้เนาะในตัวก็จะมีอ่ามี อ่าเงินเขียวนะผมก็คือเงินปกติแหละมีอยู่ ห้าพัน บาท แล้วก็เงินใน แบงก์ก็คืออ่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม โอเคนะผมก็ส่วนคลิปนี้นะผมก็จะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ support อะไรก็ฝากกดติดตามก่อนนะผมแล้วก็ แคปรูปทักมาที่ Discord ส่วนตัวนะครับผมสงสัยตรงนี้ทำตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมจะ support เฉพาะคนที่กดติดตามแล้วเท่านั้นนะครับ